Stunt Reaction
เราจะมาดูเรื่อง อะไรนะ
Logan
มันก็เรื่องไอ้ผู้บรีนะใช่ป่ะแต่นี่มันเป็นช็อตโลแกน
มันชื่อเรื่องอ่ะชื่อ Logan เป็นเรื่องราวของ
โลแกนอ่า
Wolverine ปี 2017
โอ้โห โลล่ะ โลล่าอย่านะ
เหมือนพูดกับหมาเลยนะแบบ
เออ no
อย่านะลูก
อืม โอ้ยมันมีเขี้ยวด้วย มันมีเล็บ
ก็เล็บแบบวูล์ฟเวอรีน
อ๋อเออ
เขามีสอง
ไปแล้วไปเร็วจัง อย่ายิง
อย่ายิงเขาบอกมันบอกอย่ายิงเพราะว่ามันฮิวได้
เออ อ่า
ยิงมันก็ไม่ตาย
จับมันให้จับ
นี่ศาสตราจารย์อะไรนะศาสตราจารย์ X
อเล็กซานเดอร์
ไม่ใช่ศาสตราจารย์
เอ็ก
X ไง Professor X
เอ อ อ๋อ
ไอ้ที่มันนั่งรถเข็น
เออใช่ใช่ใช่จำไม่ได้นะอ่านมานานแล้ว
แสงตรงนี้เข้า
แต่โหดจัดนะ เด็กไม่แข็งนะ
Location ก็
นี่ location ใส่ไอ้บอย
ไซน้อย
ใช่ใช่ เออมัน ดูก่อนดูก่อน
แต่
คือ เอาอีก
ไอ้นี่มีมือเป็นเหล็ก
ไอ้ตัวนี้โอ้โห
อายุเท่าไหร่
ยิงจังเลย
น่าจะอายุเท่าไหร่
12ได้ไหม
น่าจะ
ใช่ อ้อมไป เอเอที่
โอ้ย
โอ้ยมีที่
มีที่ขัดด้วย
ด้วยโอ้โหพ่อยังไม่มีเลยเนี่ย
ไอ้ดูมองแบบ
มีแบบนี้ด้วย
อะไรไม่ดี นี่ถ้าเป็นแบบมวยไทยต้องมีที่ศอก
ใช่
ยืดออกมา
ทุบแล้วก็ชุบเลยโอ้โห
โอ้โห เล่นเองว่าวันเนี้ย
อืม
อาจจะใช้ดับเบิลเทค
แต่ก็เก่งนะ ฝรั่งเก่งกว่าเยอะนี่ ไทยไม่ค่อย
ไทยไม่มีฝึกต้องมาฝึกที่เรา
ใช่ ต้องมาอยากเก่งก็มาฝึกที่เรา
ต้องมาฝึกที่สุวรรณ Action Thailand
ตัว
Very much like you.
แต่ว่าลูก
เกือบ ตัว
โอ้
ฟ้า
อัพ
เออ นั่นแหละแค่นี้ก็มันแล้วเห็นปะ
สุดสถานที่ location ถ้าเป็นบ้านเรานี่
ถือว่า บ้านเรามันก็จะมีนึกไม่ออกอ่ะไอ้ที่ไปถ่ายผลกระทิงอ่ะโอ้ยตรงกล้วยน้ำไทยอ่ะ
ที่ไหนเอ้า <laughs> พูดเหมือนนึกออก หนังเขาเรียกโรงฟอกหนัง
เออโรงฟอกหนังที่จะพูด้ถึงเนี่ยโรงฟอกหนังนี่แหละเออ
ไอ เออคล้าย
คล้ายๆอยู่
แต่ไม่มีกระจกแบบนั้นนะ
ใช่
กระจกตรงบานข้างบนอ่ะ
ไอ้บ้านข้างบนไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นแบบไอ้นั่นน่ะคล้ายๆอยู่
เออแสงเขาสวยแสงยามเย็น
อืม
Action ก็
ก็ถือว่าสนุกมันแบบไม่เวอร์มากไม่เวอร์มาก
สนุก สนุก
แต่ก็มีแบบเวอร์แต่ก็คือไม่ได้
เวอร์แหละ เวอร์ ไม่เวอร์ยิงไม่ตายไม่เวอร์ได้
เอออ๋อไอ้นั่นมันเป็นหมายถึงเวอร์แบบ เออ
อะไรเปิดพลัง
เออปล่อยพลัง
พอดี
<laughs> มันไม่ปล่อยพลังไงเออ
ไม่มีตัวไซคอปมาด้วยไง
เออ
เออรู้จักไซคอปไหม
นี่มันเป็นแบบเวอร์แบบ รู้จักไอ้ที่อ่าแบบ
อะไร
<laughs> ก็ศิลา คนละเรื่องไอ้
ไอ้ไซคอปที่มัน
ไอ้ที่ไปตายกึกไอ้เอออ๋อ
ใส่แว่นน่ะที่มันใส่แว่นแล้วยิงแสงยิงสกอตแอสกิน
ไอ้สกอต เออ เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันชื่อสกอตไม่ใช่อะไรเรื่องอะไร
แอสการ์ด
เออสกอต
เอออะไรเรา
แล้วพี่บอกไซกอตผมไม่รู้จักไง
ไม่ใช่
เออ
หมายถึงชื่อของจริงๆของตัวละครมันชื่อสกอตใช่ไหม
เออชื่อ อ่าใช่
แต่ในฉายา X-Men อ่ะชื่อไซคอป
อ๋อโอเค
เหมือน Wolf รีนจริงๆไม่ได้ชื่อ Wolf รีน
อ่า
ตัวละครชื่อมัน Logan แต่เวลาอยู่ใน
อ่าใช่
X-Men มันชื่อ Wolf รีนเอ้ย
เออ โอเค get get นะจำไว้นะ
ก็เหมือน ไอรอนแมนชื่ออะไร
โทนี่
โทนี่อะไร
โทนี่สตาร์คเฮ้ยจำได้
หรือว่าจะบอกโทนี่สโตก อยากให้เราดูเรื่องไหนมัน
อ่าพิมพ์มา
ก็พิมพ์มาอีก
โอเค
ขอบคุณที่ติดตามช่องSUWAN Action THAILAND
คลาสเรียน Action กับทีมสตันท์แมนมืออาชีพผู้คร่ำหวอดในวงการ Action ไทยและฮอลลีวูด มีทั้งคลาส private สำหรับนักแสดงและคลาสกลุ่มสำหรับบุคคลทั่วไป เรียนได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่ใฝ่ฝันและตั้งใจอยากเป็นนักแสดง Action มืออาชีพ คลาส Action ของเรายังได้รับความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่เด็กเล็ก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการทักษะ EF ช่วยสร้างสมาธิและฝึกเด็กให้คิดเป็นทำเป็น เรียนรู้แก้ไขปัญหาเป็น และปรับตัวเพื่อให้รู้จักการเป็นทีมเวิร์คคลาส Action ของเราพัฒนาจากการใช้ศิลปะป้องกันตัวหลากหลายแขนง เพื่อความสมจริงในการแสดงและเหมาะกับการป้องกันตัวจากสถานการณ์จริง ทั้งยังมีการดีไซน์เวิร์กช็อปเพื่อการแสดงจริงในสไตล์เฉพาะตัวของผู้ฝึกแต่ละคน ทั้งในและนอกสถานที่รวมถึงดูแลการตัดต่อและทำ visual effect ใช้สำหรับเป็นโปรไฟล์งานได้จริง และยังเหมาะกับ content creator เพื่อสร้างงานใหม่ๆ เพิ่มยอดผู้ติดตาม มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่SUWAN Action THAILAND
ทุกคนก็มาเรียนได้นะคะ ถ้ามีความสนใจแล้วก็รักเรื่อง Action นะคะ